ปริศนาฟ้าท้ายุทธจักร 559 เปิดกระท่อมกระบี่ ฟ่านเสียนคิดหัวร่อกลับหัวร่อไม่ออกสีหน้าคล้ายถูกลมหิมะนอกวิหารศักดิ์สิทธิ์แช่แข็งไว้ มันเหม่อมองดูหวังสื่อสันหลางที่เบื้องหน้า มองดูใบหน้าที่สงบนิ่งหากดื้อรั้นของสหายหนุ่มผู้นี้ เนิ่นนานค่อยทอดถอนใจยาวรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่ส่วนลึกของหัวใจ มันทราบว่าหวังสื่อสันหลางกล่าววาจาที่จริงแท้ มันเป็นบุคคลที่จริงแท้แน่นอน ดังนั้นมันค่อยเกิดความเย็นเยียบ หากว่าพัฒนาการในวันหน้าต่างกับที่ฟ่านเสียนกับกระบี่สี่ทัศนาคาดการไว้ หากว่าในสายตาของชนชาวโลกฟ่านเสียนเพียงคิดยึดครองนครตงอี ไม่ได้คำนึงถึงผลประโยชน์ของพ่อค้าและประชาชนชาวนครตงอี หวังสื่อซันหลางอาจลงมือต่อฟ่านเสียนโดยไม่คำนึงถึงการจ่ายค่าตอบแทนทั้งมวล คำสั่งเสียของกระบี่สี่ทัศนายังมีร้านค้าเงินสันติสุข ศิษย์กระท่อมกระบี่ทั้งหลายวางเดิมพันและทุ่มกำลังมากมายไปแล้ว หากว่าฟ่านเสียนกลับลำจริงๆ คนเหล่านี้ต้องเกิดความเคียดแค้นจับใจฟ่านเสียนไม่ต้องใคร่ครวญก็ทราบว่า การแก้แค้นอย่างบ้าคลั่งของ13กระบี่กระท่อมกระบี่เป็นสภาพที่สั่นขวัญสะท้านวิญญาณถึงเพียงไหน อย่าว่าแต่ที่ข้างกายตนเองยังมีสหายหนุ่มที่ใกล้ชิดและมีความสัมพันธ์อันดีผู้นี้ ฟ่านเสียนไม่ต้องการหักหาญผลาญชีวิตกับหวังสื่อสันหลางจริงๆ โดยเฉพาะการแก้แค้นอย่างบ้าคลั่งของกระท่อมกระบี่ต่อให้ไม่อาจทำร้ายฟ่านเสียนซึ่งอยู่ในความอารักขาของสำนักตรวจสอบ แต่การซุ่มโจมตีของผู้เข้มแข็งชั้นที่9เหล่านี้สามารถทำร้ายญาติมิตรคนใกล้ชิดและผู้ใต้บังคับบัญชาของฟ่านเสียนฮ่องเต้ราชชิ่งสามารถรับความสูญเสียเช่นนี้เนื่องเพราะเวลาส่วนใหญ่ พระองค์ไม่ได้ยึดถือวงศาคณาญาติกับผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นคน แต่ว่าฟ่านเสียนทำไม่ได้ มันทราบว่าการแสดงท่าทีของหวังสือสันหลางตอนนี้เป็นตัวแทนของศิษย์กระท่อมกระบี่ทั้งหมด จึงนึกตื่นตัวขึ้นมา ฟ่านเสียนหยีตาลง ดวงตาทอประกายเย็นเยียบจากนั้นค่อยๆกระจายออก มองดูหวังสือสันหลางกล่าวว่าศิษย์พี่ทั้งหลายของท่าน ต้องทำความเข้าใจเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เป็นอาจารย์พวกท่านร้องขอต่อข้าพเจ้า ไม่ใช่ข้าพเจ้าร้องขอต่อมันที่ว่าความร่วมมือเป็นความคิดข้างเดียวของพวกท่าน ข้าพเจ้าไม่ยอมรับการข่มขู่ทุกรูปแบบหวังสือสันหลางนิ่งเงียบงัน ทราบว่าที่ฟ่านเสียนกล่าวเป็นคำพูดที่แท้จริง ฟ่านเสียนจับจ้องมองตามมันกล่าวว่านี่เป็นข้อสงสัยในใจข้าพเจ้ากระบี่สี่ทัศนามอบ12กระบี่แก่ข้าพเจ้า ข้าจะเชื่อในความซื่อสัตย์ของพวกท่านได้อย่างไรทั้งไม่ต้องหวั่นวิตกทุกคืนวันว่าพวกท่านจะแทงกระบี่ใส่ด้านหลังของข้าหวังสือสันหลางพลางก้มศีรษะด้วยความหม่นหมองกล่าวว่าหากมีคนคิดทิ่มแทงท่านข้าย่อมต้องต้านทานไว้ก็เพียงท่านไม่ตบัดสัตว์เท่านั้น ฟ่านเสียนเค้นหัวเราะอย่างเย็นชากล่าวว่าที่ด้านหลังข้าพเจ้ามีอิงจือยายต้องใช้สอยท่านข้าพเจ้าเพียงเบื่อหน่ายความรู้สึกเช่นนี้ข้าพเจ้าไม่ใช่คนที่ข่มขู่ได้กระท่อมกระบี่ต้องแสดงท่าทีที่เที่ยงตรงกว่านี้หากว่าหวินจือหลางหรือหลี่ปอหัวไม่ไว้วางใจข้าแล้วพวกเราก็ไม่จำเป็นต้องสนทนาต่อไปเป็นอันว่าเลิกราโอกาสหน้าค่อยนำทัพใหญ่มาเจรจาสืบต่อหวังสือสันหลางเงยหน้ามองดูมันด้วยความเคลือบแคลงและปวดร้าวแวบหนึ่งกล่าวท่านก็กล่าวข่มขู่เช่นกัน ฟ่านเสียนกล่าวว่าเมื่อได้รับแล้วต้องตอบแทนกลับไปข้าพเจ้านึกปวดเศียรเวียนเกล้าต่อการแสดงออกของท่านข้าพเจ้าไม่ต้องการให้มีคนใช้สอยท่านมาควบคุมข้า หวังสือสลางกล่าวว่าพวกเราไม่ได้คาดคิดเช่นนี้แต่ว่าขอบอกตามตรงพวกเราไม่เข้าใจคำสั่งเสียของสู่จนโดยเฉพาะศิษย์พี่ทั้งหลายไม่ได้สัมผัสท่านในเชิงลึกพวกมันไม่เชื่อว่าท่านจะไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของรัฐชิ่งนึกถึงความเป็นความตายของนครตงอีเรา ฟ่านเสียนกล่าวว่าเชื่อหรือไม่เป็นเรื่องของพวกมันข้าเพียงต้องการให้พวกท่านยอมรับพางผุดลุกขึ้นตบไหล่มันกล่าวอีกว่าพวกเราเป็นสหายกันข้าไม่ต้องการสหายที่ยืนอยู่ข้างกายข้าเฝ้าจ้องมองทุกความเคลื่อนไหวของข้ามันมองดูหวังสือสันหลางกล่าวอย่างจริงจังว่าสหายสมควรไว้วางใจซึ่งกันและกันสนับสนุนซึ่งกันและกันโดยไม่ถามไถ่สาเหตุท่านเป็นท่าทีที่กระบี่สี่ทัศนาแสดงต่อข้าและเป็นท่าทีที่ข้าแสดงต่อกระบี่สี่ทัศนาเพราะว่าท่าน ระหว่าง เพราะว่าท่านระหว่างข้ากับกระบี่สี่ทัศนาค่อยพอสร้างความไว้วางใจขึ้น นับแต่นี้ท่านต้องเรียนรู้ท่าทีของตนเอง คนควรมีชีวิตเพื่อตัวเอง โลกนี้มีคนที่แบกความแค้นของประเทศอาฆาตของตระกูลและจิตสำนึกของประชาชาติมากพอแล้ว นิสัยของท่านไม่เหมาะกับการกระทำเรื่องเช่นนี้ หวังสือซันหลางเข้าใจคำพูดของมันจึงกล่าวแล้วท่านเหมาะหรือ ฟ่านเสียมฝืนยิ้มพลางกล่าวว่าข้าพเจ้าถูกบีบคั้นบังคับจำต้องขึ้นเขาเหลียงซาน มันเพ่งตามองนอกห้องทอดถอนใจกล่าวว่าทางด้านนั้นหาใช่เป็นรังโจรไม่ เป็นโจรที่แท้จริงหรือไม่ข้าเป็นโจรหรือไม่ข้าไม่ต้องคิดรุดไปยิ่งไม่คิดเข่นฆ่าจนสิ้นซาก หวังสือซันหลางมองดูมันพลันกล่าวว่าโลกนี้ยังมีผู้ใดบีบบังคับท่านกระทำสิ่งเหล่านี้ ฟ่านเสียนเงียบงันนิ่งนานจึงกล่าวไม่ทราบอาจบางทีโดยพื้นฐานแล้ว ข้าเพียงคิดกระทำเช่นนี้ เรื่องของฮ่องเต้ราชิ่งฟ่านเสียงผ่านการใคร่ครวญในเชิงลึกเช่นเดียวกับที่มันบอกต่อพระกำกับดูแลทักษิณว่าก่อนที่ท่านอาอูจูจะกลับมามันไม่คิดแตกหักกับฮ่องเต้มิหนำซ้ำไม่มีเหตุผลที่แตกหักถึงแม้ว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนเคยเกิดโศกนาฏกรรมรายหนึ่งแต่ในฐานะวิญญาณที่ล่องลอยมายังโลกนี้ต่อให้คิดแก้แค้นกับสตรีนางนั้นแต่เมื่อเผชิญหน้ากับตัวตนของพระบิดายังเกิดความรีรอลังเล มิหนำซ้ำฮ่องเต้กล้าแข็งถึงเพียงนั้นกล้าแข็งจนไม่อาจเอาชนะได้ฟ่านเสียนเพียงต้องการให้โลกนี้เปลี่ยนเป็นละมุมละม่อมกว่านี้สอดคล้องกับความคิดในใจมันกว่านี้นี่คาดว่าเป็นเรื่องแรกที่คนย้อนกาลเวลามายังโลกที่แตกต่างคิดกระทำซึ่งความจริงนี้เป็นเพียงพรหมลิขิตของผู้ย้อนเวลาหรืออาจบอกว่าเป็นพรหมลิขิตของผู้ย้อนเวลาที่โดดเด่นภายใต้ความคิดใฝ่รู้และความต้องการตามธรรมชาติจะบีบบังคับให้มุ่งไปยังทิศทางนั้นไม่ว่าผู้ใดที่มีอำนาจและกำลังที่เพียงพอจะทดลองใช้ขุมกำลังในมือเปลี่ยนแปลงอันใดผู้ที่สวมใส่อาภรณ์เลิศหรูกับเดินทางยามวิกาลโดยไม่คิดหวังคำชมเชยจากญาติมิตร จะต้องมีพลังสมาธิเช่นหลวงจีนชราที่ตัดกิเลสตัณหาทั้งมวลดังนั้นบุคคลเช่นฟ่านเสียนเมื่อมันอยู่ตำแหน่งหนึ่งของโลกใบนี้ย่อมต้องสวมใส่อาภรณ์อันเลิศหรูยืนอยู่ใต้แสงอาทิตย์กระทำเรื่องราวตามความนึกคิดของตนเอง <coughs> สำหรับกับโลกนี้ไม่แน่ว่าเป็นทางเลือกที่ดี ขออภัย สำหรับกับโลกนี้ไม่แน่ว่าเป็นทางเลือกที่ดี แต่อย่างน้อยในการเลือกจากมันแล้วประวัติศาสตร์เป็นหมี่ก้อนที่ปล่อยให้ผู้เข้มแข็งคนหนึ่งบีบเค้นตามอำเภอใจ เพียงแต่เหล่าผู้เข้มแข็งเห็นว่าบีบเค้นเป็นหญิงสาวสักครานโฉมเป็นดีที่สุด บางคนกลับบีบเค้นเป็นดาบใหญ่เล่มหนึ่งฟาดฟันใส่ฝูงชนคราหนึ่ง ที่แท้เป็นผู้ใดถูกผู้ใดผิดมอบให้นักประวัติศาสตร์เป็นผู้ตัดสินเถอะ จะอย่างไรก่อนที่ประวัติทางประวัติศาสตร์เหล่าผู้เข้มแข็งล้วนกลายเป็นโครงกระดูกตั้งแต่แรกขณะที่พวกมันต้องกระทำถึงที่สุดจึงไม่เสียทีที่เกิดมาชาติหนึ่ง ฟ่านเสียนถือกำเนิดเกิดใหม่ผ่านร้อนผ่านหนาวราชการชิงหลี10 ปี ในที่สุดไต่เต้าขึ้นสู่จุดสูงสุดเป็นขุนนางเรืองอำนาจของราชิงกุมอำนาจในมือทั้งคุมเงินส่วนใหญ่ของแผ่นดิน ทั้งมีชื่อเสียงเรียงนามไม่เป็นสองรองใคร ประการสำคัญคือมันมีเรื่องราวขณะที่ควันขาวลอยขึ้นจากรอบนครตงอีธงกวักวิญญาณสีขาวโชยพัดพริ้วอยู่ในสายลมปลายชุนเทียน พิธีศพของกระบี่สี่ทัศนากำลังจะเริ่มขึ้น ส่วนการเจรจาระหว่างรัชชิ่งกับนครตงอีมีข้อสรุป สถานการณ์ใหญ่ของแผ่นดินเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงนับแต่นี้ภาพแผนที่บอกอาณาเขตปรับเปลี่ยนใหม่หมด ในที่สุดนครตงอียอมอ่อนน้อมต่อรัชชิ่งอันกล้าแข็งทั่วทั้งแผ่นดินใหญ่ นอกจากทางตะวันตกที่เป็นทุ่งหญ้าสีเขียวกับทางเหนือซึ่งยังคงเป็นแว่นแคว้นเปยฉี ที่เหลือล้วนสยบต่อกีบม้าของทัพชิ่ง มิหนำซ้ำรัฐชิ่งไม่ต้องสูญเสียไพร่พลแม้สักคนเดียวก็บรรลุถึงจุดหมายข้อนี้ ผู้ที่เร่งรัดให้เกิดขึ้นย่อมเป็นฟ่านเสียนช่วงเวลานี้ชื่อเสียงของมันขึ้นถึงจุดสูงสุด ขณะที่เรื่องราวที่มันกระทำต้องถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ ฟ่านเสียนยืนสงบอยู่หน้าประตูกระท่อมกระบี่หวังสือสันหลางยืนอยู่ด้านหลังมัน ศิษย์กระท่อมกระบี่อีก11คนก็ยืนอยู่ที่ห่างไป คณะผู้แทนของรัฐชิ่งยืนอยู่อีกด้านหนึ่ง เหล่าหน่วยสอดแนมและมือกระบี่สำนักตรวจสอบไม่ได้แสดงตน หากกระจายอยู่ตามจุดต่างๆ จับตาดูความเคลื่อนไหวรอบข้าง วันนี้เป็นวันเปิดกระท่อมกระบี่พิธีการนี้ความจริงสมควรเริ่มนานแล้ว แต่เนื่องจากกระบี่สี่ทัศนาป่วยหนักใกล้ตายบวกกับวันนี้ กระท่อมกระบี่เตรียมประกาศเรื่องใหญ่เชิญบุคคลสำคัญทั่วแผ่นดินมาไม่น้อย วันนี้มีผู้คนมากหน้าหลายตาขณะที่แว่นแคว้นใหญ่น้อยรอบนครตงอีบวกกับบุคคลบางคนในเมืองเตรียมก่อวอร์ด ดังนั้นฟ่านเสียนที่เป็นตัวแทนผู้รุกรานต้องรับการอารักขาอย่างแน่นหนา แต่ทางนครตงอีไม่เป็นห่วงความปลอดภัยฟ่านเสียนเท่าใดเนื่องเพราะผู้ที่สามารถฆ่าฟ่านเสียนในสถานที่นี้สมควรยังไม่ถือกำเนิด แน่นอนข้อวินิจฉัยนี้ยกเว้นฮ่องเต้รัชชิ่งซึ่งเป็นปรมาจารย์ที่หลงเหลืออยู่เพียงหนึ่งเดียวจะอย่างไรไม่ว่าผู้ใดก็เห็นว่าฮ่องเต้รัชชิ่งไม่เสียสติจนลอบฆ่าบุตรนอกสมรสของพระองค์ซึ่งเพิ่งกระทำความดีความชอบใหญ่หลวง วันนี้ท้องฟ้าโปร่งสีสันชิวเทียนสดใสดวงอาทิตย์แผดแสงแรงกล้าให้ความรู้สึกร้อนอบอ้าวอยู่บ้างฟ่านเสียนยืนอยู่แถวหน้าสุดไม่มีผู้ใดกล้ายืนเคียงคู่กับมันหวังสือสันหลางเป็นคนที่อยู่ใกล้กับฟ่านเสียนที่สุดอยู่หลังฟ่านเสียนประมาณครึ่งก้าวฟ่านเสียนมีสีหน้าสงบนิ่งต้อนรับพ่อค้าคหบดีใหญ่ที่มาจากทุกสารทิศขณะเดียวกันก็ใช้ศักดิ์ฐานะของผู้เย้าครึ่งหนึ่งให้การต้อนรับคณะผู้แทนรัชชิ่งกับแคว้นเปยฉีบุคคลที่ตัวแทนรัชชิ่งมีสีหน้ายินดีสุดระงับส่วนขุนนางแคว้นเปยฉีล้วนมีสีหน้าปัญญา พื้นที่ว่างหน้ากระท่อมกระบี่สร้างปะรำพิธีขนาดใหญ่ติดดอกไม้กระดาษและผ้าม่านสีขาวดูไปไม่คล้ายเป็นพิธีมงคลไม่สอดรับกับพิธีเปิดกระท่อมและคำประกาศอ่อมน้อมของนครตงอีเท่าใด ฟ่านเสียนไม่ใส่ใจข้อนี้ขุนนางกรมพิธีการรัชชิ่งแม้ไม่ใกล้พอใจแต่ไม่กล้าแสดงออกเนื่องเพราะทุกผู้คนทราบว่า พิธีเปิดกระท่อมครั้งนี้แท้จริงเป็นพิธีศพของกระบี่สี่ทัศนะดังนั้นขุนนางกรมพิธีการไม่คิดกระตุ้นโทสะของเหล่าผู้เข้มแข็งของกระท่อมกระบี่ อาทิตย์ลอยช้าๆถึงกลางฟ้าอากาศร้อนระอุขึ้นทีละน้อยดีที่นครตงเอียอยู่ชายฝั่งทะเลตงไห่ลมทะเลโชยพัดทั้งกลางวันกลางคืนยังพอทนทานได้บวกกับปรำพิธีบดบังแสงแดดที่แผดจ้าไว้เหล่าแขกเรือที่มาร่วมพิธีนอกจากปาดเช็ดเหงื่อแล้วไม่มีคำตัดพ้อต่อว่าอันใด ทันใดที่หน้ากระท่อมกระบี่บังเกิดเสียงประทัดดังขึ้นไม่ทราบมีประทัดเท่าใดถูกจุดขึ้นพร้อมกันเท่ากระดาษปลิวโปรยขึ้นสูงเกิดหมอกควันตลบอบอวนนี้คล้ายเป็นสัญญาณชนิดหนึ่งภายนครตงอีอันกว้างใหญ่หน้าประตูร้านค้าหน้าบ้านเรือนทุกหลังล้วนจุดประทัดเตรียมไว้แต่แรกแม้แต่หน้าหอนางโลมที่แขวนโคมแดงแววเสียงเคร่งสายขับกล่อมทุกค่ำคืนก็เปลี่ยนเป็นแขวนโคมขาวหน้าหอห้องจะเตรียมพวงประทัดไว้ หญิงสาวทั้งหลายเปลี่ยนเป็นสวมใส่ชุดขาวสีหน้าทอแววไม่สบายใจมองไปยังทิศทางที่ตั้งของกระท่อมกระบี่เหล่าพ่อค้าและประชาชนยืนอยู่ใต้ธงกวักวิญญาณสีขาวที่แขวนอยู่หน้าประตูมองดูพวงประทัดที่แตกระเบิดที่เบื้องหน้า ทารกในวงแขนของสตรีถูกเสียงประทัดที่ไม่จำแนกทิศออกตกเหนือใต้ดังจากทั่วสี่ทิศแปดทางปลุกตื่นขึ้นร้องไห้จ้าออกมา ทั่วทั้งนครตงอีมีแต่เสียงประทัดมีแต่เสียงร่ำไห้พร้อมกับกลุ่มควันที่อบอวลกลิ่นดินประสิวแสบเคืองตาปกคลุมทั่วทั้งเมือง ประทัดแตกเฉกเช่นชีวิตผู้คนควันที่อบอวลคล้ายกับวิญญาณที่เลือนลับจากไปฟ่านเสียนมองดูภาพเหตุการณ์นี้อย่างสงบพลันหวนนึกถึงเมื่อหลายปีก่อนตนเองอยู่นอกเมืองซางจิงแคว้นเปยฉีได้ยินเสียงยิงปืนใหญ่ต้องครุ่นคิดสำหรับราษฎรธรรมดาไม่ว่าปราชญ์เมธีจวงม่อหานหรือว่าปราชญ์นครตงอีล้วนเป็นความเทิดทูนอย่างหนึ่งที่ใต้ปรำขนาดใหญ่ในซุ้มเสียงของหวินจือหลางทุกผู้คนพากันคุกเข่าต่อโลงศพสีดำใบนั้นฟ่านเสียนก็คุกเข่าลงจากนั้นได้ยินหวินจือหลางอ่านคำสั่งเสียของกระบี่สี่ทัศนา เหตุการณ์เป็นไปตามความคาดหมายกระบี่สี่ทัศนาก่อนตายยังให้อภัยแก่หวินจือหลางซึ่งมีจิตเป็นอื่นแต่งตั้งมันรับตำแหน่งเจ้านครตงอีที่ผ่านมาหวินจือหลางดูแลภารกิจในกระท่อมกระบี่รอบรู้เรื่องทางโลกเมื่อแต่งตั้งมันเป็นเจ้านครย่อมสามารถสะกดควบคุมชาวชิ่งที่มารับมอบนครตงอีเอาไว้ฟ่านเสียนไม่ถือสาข้อนี้เพียงนิ่งรับพังครุ่นคิดว่ากระบี่สี่ทัศนายกกระท่อมกระบี่ให้กับหวังสือสันหลางอย่างนั้นตนเองคงอาศัยความสัมพันธ์อันแนบแน่นของทั้งสองควบคุมกระบี่ที่น่ากลัวทั้ง12เล่มเอาไว้ขณะครุ่นคิดได้ยินคำพูดตอนท้ายของหวินจือหลางต้องหยีตาลง มารดาฟ่านเสียนมีภูมิลำเนาที่ตงอีตัวเราถ่ายทอดวิชากระบี่ให้ถือเป็นผู้มีความรู้ความสามารถให้ประกอบพิธีเปิดกระท่อม จบ ตอน